Matichonpodcast.
Matichonpodcast สะพานแห่งกาลเวลา โศกนาฏกรรมที่ไม่คาดฝัน โดยไพรัตน์ พงษ์พานิช แผ่นดินไหวเป็นวิบัติภัยธรรมชาติที่ไม่อาจคาดการณ์ได้ ไม่สามารถคาดเดาล่วงหน้าได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใด เท่าที่มนุษย์ทำได้ก็คือเตรียมความพร้อมให้พร้อมที่จะรับมือกับโศกนาฏกรรมนี้ไว้ตลอดเวลา เช่น ทำให้สิ่งปลูกสร้างทั้งหลายมีขีดความสามารถเพียงพอที่จะทานรับได้เป็นต้น แผ่นดินไหวขนาด แปดจุดสอง แมกนิจูด ที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ทั้งสำหรับเมียนมาและไทย จุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวครั้งนี้ ตามข้อมูลของสำนักงานสำรวจทางธรณีวิทยาของสหรัฐอเมริกา หรือ ยู เอส จี เอส อยู่ห่างออกไปจากเมืองมันดาเลย์ เมืองใหญ่อันดับสองของเมียนมาเพียงแค่ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรเท่านั้น นักวิชาการด้านธรณีวิทยาและแผ่นดินไหวรู้ดีว่าเมียนมามีแนวของรอยเลื่อนแผ่นดินไหวผ่ากลางประเทศอยู่ เรียกว่ารอยเลื่อนสกาย เป็นรอยเลื่อนที่มีพลังเคลื่อนไหวอยู่โดยตลอด และขึ้นชื่อว่าเป็นรอยเลื่อนแผ่นดินไหวที่ร้ายกาจรุนแรงเป็นอันดับต้นๆของโลก รอยเลื่อนสกายนี้เองที่เป็นที่มาของเหตุวิบัติภัยทั้งในเมียนมาและไทยในครั้งนี้ คำว่ารอยเลื่อนเป็นศัพท์เฉพาะทางธรณีวิทยา หากพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็สามารถเรียกได้ว่าคือแนวปริแยกออกจากกันของแผ่นเปลือกโลก รอยแตกที่ว่านี้เกิดจากการที่แผ่นเปลือกโลกแผ่นใหญ่ ซึ่งในกรณีนี้คือแผ่นออสเตรเลียน ถูกแรงผลักจากหลายทิศทาง จนส่วนหนึ่งซึ่งเล็กกว่าปิแตกออกไป กลายเป็นแผ่นเปลือกโลกขนาดเล็กกว่าที่เรียกว่าแผ่นซุนดา บริเวณที่เปลือกโลกทั้งสองแผ่นแยกออกจากกันนี้เอง คือรอยเลื่อนสกาย ที่มีความยาวจากเหนือไปจนแทบจะถึงนครย่างกุ้ง รวมเป็นระยะทางถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร แรงผลักในธรรมชาติยังคงกระทำต่อแผ่นเปลือกโลกทั้งสองอยู่โดยตลอด ในทิศทางที่ตรงกันข้ามกัน กล่าวคือแผ่นอินเดียนถูกผลักให้ไหลเลื่อนขึ้นเหนือไป ในขณะที่แผ่นซุนดาถูกผลักลงสู่ด้านใต้ ระดับความเร็วนั้นไม่มาก แต่เต็มไปด้วยพลัง จนทำให้แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนไปในทิศทางตรงกันข้ามกันปีละ สี่สิบเก้า มิลลิเมตร แผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นเมื่อบริเวณรอยเลื่อนมีจุดติดขัด ไม่เคลื่อนไปตามแรงผลัก ทำให้เกิดการสะสมพลังขึ้นตรงจุดนั้น ยิ่งนาน แรงสะสมยิ่งมาก เมื่อมากพอที่จะดันจนจุดที่ติดขัดหลุดออกจากกัน ก็จะเกิดการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกอย่างรุนแรงและฉับพลัน ซึ่งก็คือการเกิดแผ่นดินไหวนั่นเอง นักธรณีวิทยาเรียกแผ่นดินไหวชนิดนี้ว่าเป็นแผ่นดินไหวชนิด Slip Strike แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นครั้งนี้ยิ่งซ้ำร้ายหนักข้อขึ้นไปอีก ด้วยเหตุผลที่ว่าจุดที่ติดขัดเป็นจุดสะสมพลังนั้น ดันอยู่ใต้ผิวดินลงไปเพียงเล็กน้อย คือลึกลงไปเพียง สิบ กิโลเมตรเท่านั้น ต่างจากกรณีทั่วไปที่แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ระดับนี้ ความลึกของจุดติดขัด หรือที่เรียกอย่างเป็นทางการว่าจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหว มักจะอยู่ลึกลงไปราว สามสิบ กิโลเมตร หรือมากกว่านั้น ความลึกมากหรือน้อยมีผลแตกต่างกัน ยิ่งจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวอยู่ตื้นมากเท่าใด พลังที่ถูกปลดปล่อยออกมาจะถ่ายทอดถึงสิ่งปลูกสร้างบริเวณผิวดินมากยิ่งขึ้นเท่านั้น นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมนักวิชาการบางรายถึงเชื่อว่านี่เป็นเหตุแผ่นดินไหวร้ายแรงที่สุดในรอบกว่า เจ็ดสิบ ปีของเมียนมา เมื่อขนาดของแผ่นดินบวกรวมเข้ากับความตื้นของจุดเกิดเหตุนั่นเอง ยู เอส จี เอส ประเมินเอาไว้ว่าที่ระดับความรุนแรงขนาดนี้ผสมความตื้นขนาดนี้ แถมยังเกิดใกล้กับบริเวณที่มีประชากรหนาแน่น เมื่อพลังมหาศาลถูกปลดปล่อยออกมา นอกจากจะทำให้สิ่งปลูกสร้างเสียหายอย่างหนักแล้ว ยังมีความเป็นไปได้ที่จะก่อให้เกิดการสูญเสียชีวิตมากถึงระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน คนเลยทีเดียว อิทธิพลของแผ่นดินไหวครั้งนี้ ส่งผลไปถึงมณฑลยูนานทางตอนใต้ของจีน รวมทั้งส่งอิทธิพลต่อไทย ทำให้อาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่ยังสร้างไม่แล้วเสร็จถล่มลงมาทั้งหลัง ทั้งที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร โศกนาฏกรรมที่ไม่คาดฝันเช่นนี้ เกิดขึ้นได้เสมอ และยังอาจเกิดขึ้นต่อไปได้อีกในอนาคต ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ก็คือศึกษาข้อเท็จจริงให้กระจ่างถ่องแท้ เพื่อสรุปเป็นบทเรียนไว้รับมือกับเหตุไม่คาดฝันครั้งต่อไปในอนาคต
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ